เออจบ
ได้เว้ย
ไม่น่าได้เนาะ
มาแนวนี้
ไปนอน
สุดท้ายฉันก็ต้องอาบน้ำ
เฮ้ยฉันทำได้แล้วอะแก
เฮ้ยมาแล้วเออแล้วก็ค้างไว้นับ1 ถึง 8แล้วค่อยลง
แข็งไหม
ทำไมทำกล้วยอย่างนี้อ่ะ
แกชอบกินเหรอ
โอ้ยแกแช่ไว้เป็น10เลย พี่เทมก็ร่วมด้วย ช่วยกันแช่
พี่เทมจะเขียนชื่อบนเปลือกกล้วย
อร่อยป่ะอย่างเงี้ย
เนเน่ก็แช่ก็อร่อยดิไม่งั้นจะแช่ไหมอ่ะแช่ไว้เพียบเลย
ไม่อันนี้นะหน่อย
เขาตัดใหม่แล้ว
ก็ต้องเปลี่ยนอันไม่อันนี้
เขาตัดใหม่แล้ว
อาบน้ำ
แป๊บแป๊บอีกอันนึงดิ1 2 3 4 5 6 7 8
แม่วะ
ยังไงนะ
ไม่รู้ อาบน้ำเถอะ ยังไงอ่ะ